สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อคุณครู CHAIANON POOMLUMNAO หรือเรียกสั้นๆว่าครูอาร์ม วันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จากคลิปที่ผ่านมานักเรียนเรียนกับคุณครูเนยมาในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าใช่ไหม วันนี้คุณครูอาร์มจะมาสอนในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้าต่อจากคุณครูเนย พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ
แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละห้า หรือทบทวนความรู้แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า นักเรียนสังเกตแบบรูป จำนวนที่หนึ่งคือห้าสิบ สองคือห้าสิบห้า สามคือหกสิบ สี่คือหกสิบห้า จะเห็นว่าห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ และหกสิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า ต่อมา เรียนสังเกตดูแบบรูปนะครับ อ่า ถูกต้อง สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสี่สิบ จะเห็นว่า สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบห้า และ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าเช่นเดียวกัน สังเกตนะครับ จำนวนแรกคือ สี่ร้อย ต่อมาคือ สี่ร้อยห้า และต่อมา สี่ร้อยสิบ สุดท้าย สี่ร้อยสิบห้า จะเห็นว่า สี่ร้อย สี่ร้อยห้า สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าเช่นเดียวกัน ต่อมานักเรียนมาดูแอปเปิล ผลที่หนึ่งคือ ยี่สิบห้า ผลที่สอง สามสิบ ผลที่สาม สามสิบห้า ผลที่สี่ สี่สิบ ผลที่ห้า สี่สิบห้า และผลสุดท้าย ผลที่หก เท่าไหร่นะ จะเห็นได้ว่า ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก สี่สิบห้า ทางขวาก็คือ ห้าสิบ ถูกต้องแล้วครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า สี่สิบห้า เพิ่มขึ้นอีก ห้า จะได้เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเอง ต่อมา ส้ม ผลแรก หกสิบ ผลที่สอง หกสิบห้า ผลที่สาม เจ็ดสิบ ผลที่สี่ เจ็ดสิบห้า ผลที่ห้า แปดสิบ ผลที่หก เท่าไหร่นะ สังเกตอีกแล้วว่า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบ เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก แปดสิบ ทางขวาก็ต้องเป็น ถูกต้องแล้วครับ แปดสิบห้า เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า แปดสิบ เพิ่มอีก ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า ต่อมาเรามาดูแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ส้มผลที่หนึ่งคือ เก้าสิบ ผลที่สองคือ แปดสิบห้า ผลที่สามคือ แปดสิบ ผลที่สี่คือ เจ็ดสิบห้า ผลที่ห้าคือ เจ็ดสิบ และผลที่หกคือเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า เก้าสิบ แปดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก เจ็ดสิบ ทางขวามือก็คือ หกสิบห้า เพราะอะไรนะ เพราะว่า เจ็ดสิบ ถ้าลดลงไป ห้า ก็จะเหลือ หกสิบห้า ต่อมามาดูมังคุด ผลแรกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลที่สองลบไป ห้า เหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า ผลที่สามเหลือ หนึ่งร้อยสิบ ผลที่สี่เหลือ หนึ่งร้อยห้า ผลที่ห้าเหลือ หนึ่งร้อย และผลที่หกจะเหลือเท่าไหร่นะ จะเห็นอีกแล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก หนึ่งร้อย ทางขวาก็ต้องเป็น เก้าสิบห้า ถูกต้องแล้วครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า หนึ่งร้อย ลดลง ห้า ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบห้า เก่งมากครับนักเรียน ต่อมา แอปเปิลผลที่หนึ่ง สองร้อยสามสิบ ผลที่สองเหลือ สองร้อยยี่สิบห้า ลดลงไป ห้า ผลที่สามเหลือ สองร้อยยี่สิบ ผลที่สี่ สองร้อยสิบห้า ผลที่ห้า สองร้อยสิบ และผลที่หกจะเท่ากับเท่าไหร่นะ เห็นอีกแล้ว สองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบห้า และ สองร้อยสิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก สองร้อยสิบ ทางขวาก็ต้องเป็น สองร้อยห้า ถูกต้องแล้วครับ เพราะ สองร้อยสิบ ลด ห้า ก็จะเหลือ สองร้อยห้า แครอท สี่ร้อยสี่สิบ ลบ ห้า เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลบ ห้า เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบไป ห้า เหลือเท่าไหร่นะ นักเรียนก็ต้องคิดดูนะครับ และลดลงไปอีก ห้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ทางขวามือก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะ หนึ่งร้อยสามสิบ ลด ห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มะเขือม่วง สามร้อย สองร้อยเก้าสิบห้า ลดเหลือเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็น สองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ จะเห็นได้ว่า สามร้อย สองร้อยเก้าสิบห้า จุดจุด สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก สองร้อยเก้าสิบห้า ทางขวาก็คือ นักเรียนคิดว่าจะเป็นจำนวนใด ก็คือเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ เพราะ สองร้อยเก้าสิบห้า ลดไป ห้า ก็จะเหลือ สองร้อยเก้าสิบ สรุปความรู้นะครับนักเรียน แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ ห้า เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละ ห้า เช่น ห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ เป็นต้น และนักเรียนสามารถหาจำนวนถัดไปได้โดยใช้จำนวนก่อนหน้านั้นลบด้วย ห้า
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว เข้าใจกันดีหรือเปล่าเอ่ย สุดท้ายนี้ครูมีแบบฝึกทักษะให้เรียนได้ทำหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาไปแล้วจำนวน ห้า ข้อ นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ